สวัสดีจ้าพี่น้อง โอ้โหเห็ดกลุ่มหนึ่งบ่ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดหยังไหม เดี๋ยวสิอ่ะ เดี๋ยวสิอ่ะ เนี่ยพุ่น พุ่น ออกเป็นหมู่ เดี๋ยวสิเปิดเบิ่งเนาะ เนี่ย โอ้ย เนี่ย นี่จ้ะ มันออกเป็นหมู่ ลูกกะเอามือจับ มีถุงมือแต่บ่ใส่ พี่ พี่ออกอ้อมต้นไม้จ้ะ ออกอ้อมต้นไม้อยู่เลย ไปต่อเฮา บ่แม่นสิพอแต่เห็ด ตายเบื่อบ่นี่พี่น้องจ้ะ นี่ ถากกิน นอนกินนี่ เห็ดเบื่อเนาะจ้ะเนาะนี่กำลังขึ้นถากกิน ถากกำลังกินเลย พี่ เพราะว่าฝนตกเสมอเนาะจ้ะเนาะ เนี่ย นี่จ้ะ บ่จับเนาะ เนี่ย พี่กำลังขึ้นเต็มอยู่พี่ <laughs> แต่เห็ดเบื่อ พอเห็ดขั้นทะเรนจ้ะกำลังขึ้นตะมุตะมิ กำลังตะมุตะมิ ใช่ พี่ พี่จ้ะ เพิ่นกำลังตะมุตะมิไหมเนี่ย เก็บอยู่เนาะดอกนี้เนาะ พี่ พุ่นหมูเพิ่น ไต่งามใหม่ เก็บสักสองดอกนี่เนาะจ้ะเนาะ นี่ นี่จ้ะตะมุตะมิ กำลังขึ้นเลย กำลังขึ้นกำลังขึ้น ฝนก็ตกได้ตกดี เฮ็ดสิขึ้นก็ขึ้นบ่ได้จ้ะฝน เฮ็ดหยังล่ะ กลุ่มนี้กำลังขึ้นเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดหยังล่ะ โอ้ยหน่วยหยังล่ะเฮ็ด เฮ็ดหยัง เฮ็ดเหมือนเฮ็ดน้ำหมากเนาะ เฮ็ดน้ำหมาก ไปจ้ะ ไปต่อ อาจจะเป็นเห็ดน้ำหมากจ้ะพี่น้อง เนี่ย ถากนอนกินมาละ เห็ดยังพี่น้อง คือเห็ดอะ เห็ดเทาบานเฮาแต่โอ้ยดอกแม่ อืม ขาบักใหญ่ คือเห็ดอันกะทิเวาพิษ พี่ เน่า ไปจ้ะ ผึ้งหวาน พี่น้องพอเห็ดผึ้งหวานดอกแรกโอ้ยตะมุตะมิ เอ้ย เอ้ย อืม ผึ้งหวานดอกแรก ตุมุติมิเลย ปิดไว้ อ่า ต่อเนาะต่อเนาะที่แรกก็สิย่างเมื่อละต่อ เห็นยังอีกนี่ แม่นบ่ แม่นหมูเพิ่นบ่ เฮ้ย แม่นบ่ อุ๊บ โอ้ยบ่แม่น บ่เก็บเนาะ ปล่อยไว้ เห็ดผึ้งหวานคือมีดอกเดียว มันนี่ก็เห็ด กำลังขึ้น เห็ดผึ้งหวานกำลังออก ให้ใส่ต่อ เห็ดเบื่อก็หลายจ้ะคือเห็ดละโงกเลยพี่ ยุ่งก็หลาย ไปจ้ะย่างต่อเฮา เห็ดผึ่งทรายจ้ะเนี่ย เห็ดผึ่งทรายหน่อยๆเนี่ยกำลังหน่อยๆบ้านแล้วก็มี เห็ดผึ่งทราย ตามหาเห็ดผึ่งหวานจ้ะไปเลยจ้ะ ยังพี่น้อง เห็ด เห็ดยังเนี่ยจ้ะเอ้ย ดอกใหญ่อยู่เด้เบื่อมั้ง เห็ดน้ำหมาก ดอกนี่อุ๊บอุ้ย ดอกนี้งามๆมีหนอนกินขาป่ะ เก็บไปเบิ่งเนาะ แต่ดอกนี้ หนอนกินหมดละสองดอก เฮ็ดหยังคือดอกไงแท้พี่น้อง โอ้ย เฮ็ดทานบ้านเฮาเลยเนี่ย อุ้ย ถากกิน <laughs> ดอกบักไงถากกินจนหมด อืม เห็นคือเห็ด มันปู อืม อุ้ย เบิ่ง กำลังขึ้น นี่จ้ะ อืม กำลังขึ้น อืม เนี่ย เนี่ย พุ่นอีกหมู่หนึ่ง จ้ะ มันขึ้นสิขึ้นเป็นหมู่เนาะอันนี้เฮ็ดหยังนี่ อืม อุ้ย โอ้ย เฮ็ดผึ่งขาลาย ไปดึงหัวหลุดเลย เนี่ย โอ้ย บ่หัวเป็นเห็ดผึ่งพี่น้องจ้าเห็นแต่หัวดำๆเนาะ นี่เบิ่งขาบักไง โอ้ยพี่น้อง เอาลีดึง ดึงเออ ดึงยังก็ดึงหัวเห็ดผึ่งขาด พี่เบิ่งเห็ดมันปูลามมามันกำลังเกิดเนาะจ้ะเนาะเห็ด เห็ดขั้นทะเรนจ้ะ กำลังเกิดตะมุตะมิ ปิดไว้เนาะจ้ะเนาะปิดไว้ โอ้ยเสียดายแท้ หัวขาดบ่เป็นหยังเนาะ เดี๋ยวเอาหลีอ่ะ ขอโทษขออภัยเดี๋ยวจะใส่ หยิบ ตัดขาไว้ก่อน กำลังหน่อยๆตะมุตะมิกำลังออก พึ่งออกจ้ะ เห็ดผึ่ง เนี่ย อันนี้ก็สิปล่อยไว้ซะบ่ โอ้ยปล่อยไว้ซะพี่น้องจ้ะ ปล่อยไว้ซะกำลัง ตะมุตะมิ ไปต่อเฮาจ้ะ ต่อเฮาเนี่ย เห็ด นี่จะเชื่อเห็ด เชื่อเห็ดมันปูเนาะจ้ะเนาะกำลังขึ้น เนี่ยจ้ะเหลืองๆ แสงกล่องหย่อนแสงมันคือขาวแท้ ไปเฮา ย่างต่อ จ้ะ พี่น้องจ้า เลี้ยวมาคือเหลืองเออเหออยู่เนี่ย โอ้ยกำลังขึ้นพี่น้องเนี่ย กำลังขึ้นตะมุตะมิ กำลังขึ้นเลยเฮ็ดจังใดล่ะเบิ่งอัน ห้อยคนเหยียบห้อยอีหยังเหยียบ นะ โอ้ยเทิงหักนำก็มีพี่น้องจ้า โอ้ย โพดโพดไถบ่ทันใหญ่ไหมจ้ะแม่นะ บ่ทันใหญ่เลย เบิ่งแน่นี่มีแนวมากินละจ้ะ บ่ทันใหญ่บ่ทันใหญ่ เฮ็ดคันทะเรนจ้ะบ่ทันใหญ่นี่ เจ้าออลีสิเก็บเอาแต่ดอกอัน ดอกใหญ่ๆเนาะจ้ะเนาะ ส่องเบิ่งป่า เฮ็ดบ่ทันใหญ่จ้ะเฮ็ดบ่ทันใหญ่ อืม อืม แสงโทรศัพท์มาบ่งามแต่ บางคนมาเตะหรือว่า สัตว์มาเตะก็บ่รู้ขาใหญ่ๆ เก็บออกนะ ถ้าบ่เก็บกะ นะ แต่ว่าหน่อยๆกำลังขึ้นหลายเลยจ้ะ มึง โอ้ย อืมหักหมด คือหัก มีแนวมากินบ่ หักหมดเลย หักจ้ะเบิ่งขา หักไหม อืม หัก คันบ่เก็บกะ บ่ใหญ่ดอก อืม ซ้ำนี่ นี่จ้ะ ก็สิได้ซ้ำนี่ละนอกนั้นก็น้อยแห้ง อืม เห็ดมันปู เอาตะกร้ามาใส่ ย่านเหยียบเบี้ยเห็ดมันปู พกหนังสือมานำจ้ะจ้ะ ได้เห็ดผึ้งหวานดอกหนึ่ง เก็บใส่ เก็บใส่ มันหักไหมมันถือยังบุเหยียบ น่าจะเป็นกวางเนาะ คิดว่ากวางมาเหยียบนี่หักมาเลยนี่ นี่จ้ะ หักมาเลย น่าจะเป็นกวางมากินเนาะ เนี่ยหักเลย บ่ทันได้ดึงสำหักเลย ไปจ้ะ ไวๆเนาะ พนักงานเก็บ ราสเบอร์รี่ ลูกสีแดงๆราสเบอร์รี่ป่า กำลังสุกเลยพี่น้อง เต็มเลยพุ่น มากับลูกชาย เราจะเนาะมากับลูกชาย นี่ลูกชาย ถาแป๊บหนึ่งให้ป๊าป๊าเก็บราสเบอร์รี่ก่อน ตอนนี้ก็ได้เฮ็ด นิดนึงนะจ๊ะเนาะเพราะว่าผึ่งยางมากอุ้ย ไม่ยุ่งกับพ่อยุ่ง มันจะพกหนังสือพร้อมด้วยจ้ะเด้อ ถุงมือ ได้เฮ็ดนิดนึงได้เฮ็ด ได้เฮ็ดอ่าผึ่งหวาน คันทะเลนดอกหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดเอ่อ เฮ็ดน้ำหมากดอกหนึ่ง แล้วก็เฮ็ดผึ่งค้าลาย <laughs> ดอกฮัก นี่ ดอกมันผึ่งค้าลายนะจ๊ะ แล้วก็เฮ็ดคันทะเลนมันปูนะจ๊ะเนาะ ได้จำนวนหนึ่ง นี่ป๊าป๊า ป๊ากำลังเก็บ อึบ อึบ ดอกหนึ่งกำลังให้พ่อใหญ่ เก็บ ดอกหนึ่งบนเห็ดมันปูนาย
Yeah, leaf.
แด่ไหมนี่ แด่อุ้ย near water a lot โอ้ยจมน้ำพี่น้องเฮ็ดจมน้ำ
Yeah, but not this one. But
ให้แม่นี่แด่ ไอโกอันนะ
smell.
จมมันปูปู
No, this one.
อืมเห็นว่าพี่น้องเหลืองๆนะจ๊ะ เฮ็ดจมน้ำไหมฝนตกไหมจ๊ะ อืม เห็ดจมน้ำ There in your feet you look
I know, I see that, but what you see is leaf.
and this No, not leaf this this เออบ่บ่แม่นเห็ด มัน
I don't see, I just see leaf.
โอเค เออ this เออ what is
Mm.
โอ้ย บ่แม่นเห็ดมันปู น้ำฝนตกสตา นี่ นี่ น่ะ
Too small.
Maybe can take ฮะ เดี๋ยวให้พ่อใหญ่เก็บแต่มัน อยู่ใต้
Not finish. Hard, very hard. Yeah. You want them or not?
Yeah. Yeah, can take them. พ่อใหญ่เก็บให้พ่อใหญ่เก็บ เบิ่งว่าสิมีจักดอก <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงมือก่อนจ้ะ ถุงมือนี่ก็เปียก โอ้ยบ่ใส่แล้ว ใส่ถุงมือใหม่ เนาะ ถุงมืออยู่ไหน อยู่ใส่ละ เขากระสั้นพี่น้องจ้า อึ๊บ อืมอยู่ใต้มอดนะ
Very strange
ฮะ
thing.
ฮะ
Very strange not thing.
อืมเนี่ย โอ้ ใต้มอด มีบ่ค่อยหลายจ้ะเพราะว่ากำลังออกเนาะ เนี่ย บ่เข้าใจแสงโทรศัพท์คือเป็นแสงสิ หมดล่ะเอ้า มีซ้ำนี่พะนะ มาว่าจังสัน พอเฮ็ดหยังพี่น้องคือดอกนี้เลย เฮ็ดอุ้ย แม่งกินหมดล่ะ ดอกไงโผดโพเนาะ แซนซบ
No.
อย่า
Time's up.
แซน
Sand.
อืม เฮ็ดผึ่งทราย แต่มันหนาวเอ้ยมัน โอ้บ่แม่นเฮ็ดผึ่งทรายเฮ็ดผึ่งหยังพี่น้อง มีอีกดอกหนึ่ง เก็บอยู่บ่ กินได้บ่ บ่เก็บดอก พี่เฮ็ดหยังเนี่ย ลูก อืม อืม ขาวขาว น่ะ ออกเป็นกอเลย นะ พี่ พี่โอ้ยเฮ็ดอันนี้ เฮ็ดผึ่งเฮ็ดเอ้ยเบาพิษเฮ็ด เฮ็ดเขาไข่ออก พี่ แต่ว่าอัน แต่ว่านอนกิน เหลือดอกหน่อยๆมันออก ออกข้างข้างพี่น้องนอนก็กินหมดฝนตก เฮ็ดหยังนี่เฮ็ดเบื่อ เก็บบ่เก็บไปเนาะเนาะ เก็บไปเบิ่งเนาะ คือเป็นดำดำ ต่อ <laughs> Yeah, I know. อืม เฮ็ดหน่อยนี่นี่ เฮ็ดข้าวไข่ อืม เฮ็ดข้าวไข่พี่น้องคุณ อืม อืม เก็บ เนี่ย เฮ็ด หลายเฮ็ดพี่น้องหลายเฮ็ด ปิดหูปิดหู เฮ็ดน้ำหมากอุ้ยขาแม่ อู้ถากกิน
Everything.
ลูก นอนกิน นอนกินล่ะ ฝนตกพี่น้องจ้า โอ้ยหักหมดจ้ะ งามคักงามคักงามงาม โอ้ยหักหักหัก โอ้ย โทรศัพท์ โอ้ย โทรศัพท์กับเปียกน้ำฝน เฮ้ย เบิ่งนะ เบิ่งหมากับขี้ เอ้ยบ้ามเสือ อืม มีดกับอันจับบ่ได้เนาะจ้ะเนาะเบิ่งขางามงาม ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ทายบ่ให้เห็นพี่น้องทายเห็นทายไปทั่วไปถีบ ฝนตกอย่าฝนตก อืม อืม เบิ่งนะ ไปเก็บหญ้าอยู่เฮือนเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าฝนตก เปียกหมดเลย กล่องกับเปียกสิพังบ่เนาะพี่น้องจ้ะ อืม โอ้ยนะ เอ้ย ฝนฝนฝน
Sånn.
ฮะยา
Ja.
อืม
We go in here.
อืม go
We go in here.
โอเค go in.
And we follow the side.
ผึ่งขาลายพี่น้องอืม โอ้ย โอ้ย ฮัลโหล โอ้ย this เอ้ยบ่แม่นเน่าแล้วติ อืม อืม <laughs> เบิ่งแน่เอา เนี่ยพี่น้อง เบิ่งแน่มันยังมาเหยียบฮักเมิดแหม โอ้ยคือบ่ได้ถ่ายวิดีโอกดตั้งด้นเบิ่งหน่วยบลูเบอร์รี่แน่นี่ เนี่ย นี่จ้ะ อืม ได้หลายเติบ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังพี่น้องจ้ะ เบิ่ง มันเป็นหมูเลยไหม เนี่ย ดอกใหญ่ๆ อืม นึงเนี่ย บ่เก็บดอกเนาะ ยานแม่นหยังพี่น้อง เฮ็ดหยังนี่ อุ้ย โอ้ยเห็ดผึ่งขม อืมแมงกิน ดอกง่ายๆเห็ดผึ่งขมไหม เห็ดผึ่งขมเห็ดผึ่งขม ดอกพี่ลึกพี่ลัน ไปต่อจ้ะ นี่จ้ะผลงานมื้อนี้ ผึ่งไปหาเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะ ฝนก็ตกบักแห้ง ย่างก็บ่ได้ทั่วดอกจ้ะเทิงอันมีกวางแหมกวางต้องเป็นกวางล่ะ หรือว่าสัตว์ป่ามันเหยียบหักหมดจ้ะ อืม อันนี้เห็ดคันเทเรนเนาะจ้ะเนาะมันปู ก็สิได้อ่า ดอกน้อยๆกำลังเกิดจะเต็มอยู่ แต่ว่ามันมีกวางเหยียบหักก็เลยเก็บมาเนี่ย อันที่จริงสิปล่อยมันไว้อยู่แต่ว่ากวาง กวางหรือว่าอ่าสัตว์ป่าเนาะจ้ะเนาะ เหยียบหัก แล้วก็ได้เห็ดเอ่อ เนี่ย เห็ดเขาไข่ ขาใหญ่ๆหนักๆฝนก็ตกเนาะจ้ะเนาะหักล่ะ ดอกหักใส่ตะกร้ามาทับกันทั้งฝนทั้งแลนหนีฝนเนาะ นะ แล้วก็ได้เห็ดผึ้งหวานนี่จ้ะได้สองดอก เบิ่งดอกหน่อยๆขาหัก นี่จ้ะ กำลังขึ้นจ้ะกำลังออก หัวหักตัวนี้ นี่นะจะเป็นเห็ดผึ้งขาลายจ้ะ แต่น้อยๆ จ้ะแลนหนีฝนนำ มื้อนี้สรุปได้ซ้ำนี่จ้ะ